อ่าพี่น้องครับ
ขอบคุณค่ะไซส์ M มีจ้า L เมิร์แล้วจ้าแม่ แม่ค่ะสองสอง เอ็กซ์ แอล ขึ้นไปตัวละสี่ร้อยนะคะ
ถ่ายรูปเข้าแถวนะครับทุกคนเข้าแถวเลยนะครับ ถ่ายรูปทุกคนเข้าแถวให้เป็นระเบียบนะครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ
ครับผมเพราะว่าคุณแม่เขาต่อแถวต่อแถวเป็นนะครับ คือรบกวนเข้าแถวเลยนะครับ
อันนั้นไซส์ M จ้าอันนี้ อันนี้ เอ็กซ์ แอล นะคะ
ถ่ายรูปเซ็นเสื้อนะครับเข้าแถวเลยนะครับผม
เอ็กซ์ แอล นะคะเหลือแค่สีเขียวนะคะตอนนี้เสื้อเหลือแค่สีเขียวแล้วก็ไซส์ใหญ่เลยนะจ๊ะ
ถ่ายรูป
โอ้พี่น้องมาหลายนะครับ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆครับสิบกว่าพุ่นละ พี่น้องเขากำลังหลั่งไหลมาครับ ยอดมากครับ โอ้ลม ลมลมลมโอ้พี่น้อง ตกบ่บ่ตกดอกเนาะ
M จ้ะ M มาหน่อย M ไซส์นี่ M ไซส์
ได้ครับถ่ายรูปเซ็นเสื้อนะครับ
บ่ได้หรอก
เข้าแถวได้ได้เลยนะครับจะได้เป็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับ
โอ้พอกันใช้
แต่เออซื้อก็บ่ถึกแล้ว มาทายหาสแต็กหยัง
พุ่นน่ะในจอกับนอกจอจะแม่น
มามาทายอย่าเบาดู
เมียนแล้วรอคือจัง
เออทายไป โอเค ขอบคุณครับ
คนหลายบออยู่อันบ้านหนอง
อุ้ยหลายได้หลายงานฟรี
อันนี้ก็
บ้านละร้อย
อันนี้กับบัตรละร้อยก็บ่เป็นหยัง
เออกระทำมาทำบุญเนาะแต่สิหลายคือเก่าล่ะ
เป็นตาสังกะสีแต่
พี่น้องมาซะ น่าจะอยู่เด้ <laughs> บ่เคยมาทางนี้
หลายเด้อหลายเด้อ
รอ
หลายอยู่ตำบลนี่หลาย
รอลุ้นรอลุ้น
สิบเก้าหมู่บ้าน
อืม
ผู้ใดก็สิมาเหมิดว่าซั่น
เอา
ยันแต่ฝนตก
บ่ตกบ่ตก
เขาต้องรู้ได้เท่าไหร่ได้โทรศัพท์ขึ้นจังโตใหญ่อยู่
เขาเจ้าแกล้งคอยคอยผู้ดีกระด้อห้าแดกดากมันนี่
โอ้ยตาย เบิ่งเบิ่งอันมากมากเบิ่งเราดิ อันมากแล้วว่าห้าแดกดังเนี่ย
เขาแกล้งคอยคอยผู้ดีกระด้อ รอมาแมนพระเวทพุ่น
อันนี้เราไม่ได้ให้ได้แต่งหน้า เราได้แต่งหน้า ไหนจะโทรมายังไง รับสายไหนดิ
ยืมแน่กระเป๋าน่ะ
รบกวนเม้นด้วยความสุภาพด้วยนะครับผมแล้วก็ให้เกียรติพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านนะครับ
ซื้อทำเมเสือ
โอ้คุณยาย
เข้ามา
โอ้คุณยาย
ลูกสาวนะครับแต่เราก็ต้องค่อยๆ อยากเห็น
เท่าไหร่จะ
ให้เกียรติไปก็
แปดสิบสองเราอยากเห็น
อยากเห็น
ยายเห็นอยู่อยู่ใส่ในโทรศัพท์โอ้โทรศัพท์ป่ะ โอ้
โอ้ยติดตามอยู่ได้โทรศัพท์ได้ติ๊กต็อกนี่ละทุกมื้อ
โอ้
ใช่ละ
ถอดปลั๊กออก
โอ้เบิ้งเบิ้ง
เราเสียบขึ้นให้น้องเด้อ
อ๋อคุณยายสุขภาพแข็งแรงนะครับ เอาเอาถ่ายให้คุณยายถ่ายรูปหน่อยคุณยายถ่ายคุณยายมีกล้องไหมน่ะ
สองขวดเด้อเอ็มร้อย เอ็มร้อยสองขวดเด้อ
งาม
เอ็มเอ็มร้อยสองขวด
งามบ่ยาย งามบ่ งาม
ฉันก็เห็นได้พ่อกำชัยแม่นบ่นี่
แม่นจ้า งามบ่ งามกันเมื่อล่ะ แต่ก็บ่ได้ท้องเลยล่ะ เออ อุปงามดังเนาะ
เสือเด้อจ้า เสือมาแล้วเด้อจ้าแบนลูกหญิง
เออ
โตแท้ป่ะนี่โตแท้จ้า โตแท้ดิ้นได้จ้า เดี๋ยวแม่ ลาลงทุนคลายออกหมดแล้ว เดี๋ยวออกเวทีเดี๋ยวแม่ถึงมาถ่ายรูปครูเด้อได้เลยจ้า
ไป
แม่ป้า
ไปไปแม่ แล้วมากับไผอ่ะ
ปั๊บก็ต้องไปส่งคุณยายที่เดิมนะ
อ่าปาโก้ไปส่งคุณยาย
ถ่ายรูปไหมคะ เดี๋ยวพี่
เอกเนี่ยเอกพระเอกบอกพ่อเอกพ่อเอก คันพัดเป็นสีเขียวแม่บ่มัก
เช็คเช็ค ขออนุญาตประกาศนะครับ ท่านใดไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรบกวนออกด้านนอกก่อนนะครับ นะครับผมทางเจ้าหน้าที่จะได้จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับ
ครับอ้าวไปออกไปข้างนอกก่อนมาเลย
คันมีผู้
ประกาศนะครับท่านใดที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับรบกวนออกด้านนอกก่อนนะครับ ทางเจ้าหน้าที่จะไม่จำหน่ายขายบัตรขายตั๋วแล้วนะครับขอบคุณครับ
ออก อาร์ตคุณยายแล้วนะเก้าอี้เลยครับ <laughs> อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจครับพี่น้องครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม